ที่มันบ่หายไปเจ้าค่ะหลวงปู่ มันก็ยังเป็นถี่เข้าถี่เข้าไปเรื่อยเรื่อยเจ้าค่ะ ลูก ลูกบ่รู้ว่าลูกเฮ็ดถูกหรือว่าเฮ็ดผิดเจ้าค่ะ นั่งภาวนาไปแล้ว เวลาเข้าสมาธิแล้ว มัน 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 มันจะมีความรู้สึกนิ่งนิ่ง เหมือนขยับเขยื้อนร่างกายบ่ได้เจ้าค่ะหลวงปู่ ลูกก็เลยลอง ลอง ลองขยับเบิ่งก็ขยับบ่ได้ ลองกระดิกนิ้วก็กระดิกบ่ได้เจ้าค่ะ แต่ว่าสักพักหนึ่งจะเริ่มจะกระดิกได้เจ้าค่ะ คันจะกระดิกได้มันก็จะมี มีความรู้สึกรู้ว่ามันจะกระดิกได้เจ้าค่ะหลวงปู่ แต่ว่าลูกบ่ได้นอนหลับเด้อเจ้าค่ะ ลูกได้ยินอิหยังทุกอย่างอยู่เจ้าค่ะหลวงปู่
ฮะ
ลูกบ่ได้นอนหลับเด้อเจ้าค่ะ ลูกได้ยินหยังทุกอย่างอยู่เจ้าค่ะ ลูกก็เลยลอง ลองเฮ็ดแบบนี้เรื่อยเรื่อยเจ้าค่ะหลวงปู่ บางเทื่อก็ลอง ลองสังเกตเบิ่งว่าคัน คันถ้าปล่อยไปเลยมันจะเป็นจั่งใด ลางเทื่อก็บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยเจ้าค่ะ ลางเทื่อก็เป็นหายใจเบาเบา ลางเทื่อก็เป็นคือจั่งบ่มี บ่มีลมเข้าจมูก แต่ว่าท้องก็คือจั่งขยับอยู่เจ้าค่ะ ลูก ลูกก็เลยสงสัยมันเป็นหยังน้อ
อืม
ค่ะหลวงปู่ แต่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นถี่เข้าถี่เข้า
ถาม
นั่งคราวเดียวมันก็เป็นเจ้าค่ะ ก็เลยบ่รู้เจ้าค่ะ แต่ว่าคันออกมาจากสมาธิแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็น มันเป็นสบายสบายเจ้าค่ะ มัน มันเป็นคือมีพลังขึ้น แต่ก่อนเวลา อั่น ตอนเที่ยงลูก ลูกสินอนเจ้าค่ะ เฮ็ดคนไข้เมื่อยก็นอน กินข้าวแล้วก็นอนเจ้าค่ะ พอตื่นออกมามันก็จะสะลึมสะลือเป็นง่วง แต่ว่าคันนั่งสมาธิก็เป็นอาการแบบนี้ มันก็จะเพียงนอนอิ่ม เป็น เป็นบ่ เป็นบ่ง่วงนอนเจ้าค่ะหลวงปู่ ลูกก็เลยขอเมตตาหลวงปู่เจ้าค่ะ ลูกบ่รู้ว่าลูกเฮ็ดจั่งใด
ถามว่านาน ถามว่านานต่อไป
เจ้าค่ะเจ้าค่ะหัวหน้าบ่ดำเนินการนะเจ้าค่ะ มีแต่นิ่งแล้วก็หลับไปเลยเจ้าค่ะ
<laughs> โอ้คือหน้าม้าเดิน คือกันกับหน้าม้าเดินสายเดียวกันเลย เออ นั่นก็ ดีตัว ยังดี มันเป็นจริตเป็นนิสัยของแต่ละคนบ่คือกัน ผู้มีนิสัยภาวนาง่าย นี่มันเป็นด่านแรกเป็นด่านแรก ฝึกเขาฝึกสติให้ชำนาญ คือด่านแรกมันเป็น สมาธินั่นแหละเฮาบ่รู้จัก เป็นสมาธิเฮาบ่รู้จักก็เลยไปสงสัย ไปสงสัย ไป ขยับขยื่นไปดิกขดิกนิ้วหยังนั่นแหละ ฝึกไปให้ชำนาญ นั่นล่ะคือด่านแรกมันเป็นจั่งซี้ล่ะ จิตสิ ว่าง จิตสิว่างจิตสิสงบจิตสิว่างเฮาบ่รู้จัก ว่าจิตสิว่างกายเฮาก็บ่รู้จัก มีแต่สงสัย อ่ามัน เรียกว่ามันสงบบ่บ่ถึงขั้น มันสงบบ่ถึงขั้น บ่ถึงขั้นว่างบ่ถึงขั้นว่าง ยัง ปรุงแต่งได้อยู่อ่า ด้านแรก ฝึกให้ชำนาญ ผ่านให้ได้ ผ่านให้ได้ที่ว่า เห็นภาพเป็นนิมิต เป็นรูปซากรูปศพ รูปคน มีแต่เลือดแต่ หนองเป็น ผลดี นั่นคือกรรมฐานนะ เรียกว่าธรรมแสดงให้ดู ธรรมแสดงให้ดู ให้เอาไปพิจารณานั่นแหละเป็นกรรมฐาน พิจารณาร่างกาย การได้เรื่องสั้นแล้วก็ เรียกว่าเห็น อสุภะ เห็นอสุภะ กายนั่น ก็บ่แตกต่างกับกายเฮา กายนั่น ก็บ่แตกต่างกับกายผู้อื่นที่ นุ่งผ้านุ่งแพร นุ่งห่ม มีผ้ามีแพรปิด อวัยวะต่างๆ ถ้า เปลือยออกแล้วก็เป็นจั่งซั้นล่ะ ทุกคน จะเป็นจั่งซั้น คือความจริงเฮาพิจารณา เราธรรมแสดงให้ดู ให้พิจารณาเพื่อหยังกับเพื่อ ความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัด อ่า บ่ให้ยินดีในกาม บ่ให้ยินดีในรูป ในกาย รูปหญิงรูปชาย รูปคนหนุ่มคนแก่นั่นแหละ ให้ ใส่ปัญญาพิจารณา เป็นธรรมชี้ทางบอกทาง อ่า เป็นธรรมให้ พิจารณา บ่เสียหายอันนี้ ถ้า นิมิตเกิดขึ้นเห็นซากเห็นศพเห็นอสุภะ เห็นคนอาบเลือดอาบยาง เรียกว่าธรรมแสดงให้ดูนั่นให้เอามาพิจารณา กายนั่นก็เหมือนกับกายเรานี่แหละ กายเราก็ไม่แตกต่างกัน ที่ดูได้ก็มีเสื้อผ้า นุ่งห่มมี หนัง หุ้มห่อ นั่นแหละ ก็พอดูได้ แต่ถ้า เปลือยผ่าออกหรือว่าถลกหนังออกก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่น่าดูดูไม่ได้นั่นแหละ น่าขยะแขยง เคยพิจารณาเป็นธรรม นี่แหละขันเฮาขันผู้ใด เห็นนิมิตจังซี่ เรียกว่าภาวนาง่ายภาวนาดี เอานั่นล่ะมาเป็นกรรมฐานพิจารณาแล้วพิจารณาอีก พิจารณาแล้วพิจารณาอีกพิจารณาจน เข้าถึงความเป็นจริงจนหายสงสัยมันไป ถ้าเข้าถึงความเป็นจริงแล้วพิจารณาที่ถ้วนแล้ว หายสงสัยแล้ว สิ่งนั้นมันสิดับไปเลยว่าเถอะ อ่า หายสงสัย ดับไปเลย เพราะ เข้าถึงความเป็นจริง อาการนั้นสิ ดับไป อ่า บ่ผิดหรอกถูกวิธีถูกทางอ่ะ เป็นแต่เพียงว่าเฮานี่ สติยังบ่ทันได้มั่นคง สติยังบ่ทันได้แก่กล้า ยังกังวลอยู่ว่าเป็นนั่นเป็นนี่กลัวอันตรายจังซั่นจังซี่ นั่งไปกำลังสิจิตกำลังสิว่าง จิตกำลังสิว่างกำลังสิว่างกาย ก็ไปสงสัยซะก็ไปกระดิกกระดิก อ่ากระดิกมือกระดิกตีน ไปขยับเขยื้อนซะมันก็เลยถอนซะไป อ่าเลยบ่เข้าถึงขั้นละเอียด ฝึกไปให้มีสติ มีหยังกะมากราบเรียนพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นจั่งใดจั่งใด นี่คืออันตรายเด้ถ้าเฮา ไปเฮ็ดเอาเองบ่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กำกับให้ชี้ทางให้ หลงได้ผิดได้ว่าแต่ไป อ่า อ่าบ่ผิดดอกแต่ว่าถูกวิธีนะ มันเป็นจริตเป็นนิสัยของแต่ละคน บางคนก็บ่บ่มีบ่เห็น นั่งสงบไปเลย สงบไปแล้วก็พิจารณาหาเหตุ ยกเหตุขึ้นมานั่นแหละ บางคน ยกเหตุขึ้นมาพิจารณา แต่เฮา นั่งไปจิตรวมจิตสงบแล้วมันมีนิมิตเกิดขึ้นนั่นดีเลยว่าต่อไป นั่นล่ะไม่ใช่ของเสียหาย เป็นผลดี ให้มีสติให้มีปัญญาพอเห็นภาพนั้นก็ อย่าไปหลงให้พิจารณานั่นแหละอย่าไปหลงอย่าไปสงสัยว่าเป็นอะไรอะไรอะไรพิจารณาดูให้ ชัดเจน พิจารณาให้ถ่องแท้ให้ชัดเจน ให้มันเห็นด้วยปัญญาจริงๆนั่นแหละ อ่า บ่ผิดบ่เสียหายดอก ฝึกสมาธิฝึกสติให้แก่กล้ากว่านี้ นั่นล่ะปัญญาจึงสิเกิดปัญญาจึงคล่องแคล่ว สมาธิยังบ่ได้แน่น ปัญญาก็เลยออกทำงานบ่ได้ว่าจะไปนั่นล่ะ สมาธิยังบ่ได้แน่นยังบ่ได้มีพลังพอ ปัญญาก็เลยออกทำงานบ่ได้ ฉะนั้นฝึกสมาธิ ให้แน่น ให้ละเอียดให้แน่นปึ้งเลย อ่าสมาธิ แน่นแล้วก็ ออกปัญญาปัญญาออกได้ละบัดพิจารณานั่นล่ะ ตามเหตุตามเหตุตามเหตุ <coughs> นี่พระท่านได้ออกปัญญา มีแต่ความกังวลเกิดขึ้นก่อน อันนั้นก็เลยหายไปนะ เป็นด้านแรก เป็นด้านแรก ก็เป็น <coughs> นักปฏิบัติการเป็นแทบทุกคนแหละด้านนี้ หลวงปู่ก็ยังเป็น หลวงปู่ก็ยังเป็น นิมิต มันเป็นนิสัย หลวงปู่นี่บ่ได้นั่งสมาธิก็เป็นเด้ หานักเที่ยหาสิเป็น ยังบ่ได้ภาวนายังบ่ได้เข้าใจยังบ่ได้เข้าถึงศาสนา ยืนอยู่ ร้านขายของนี่ พวก ประชาชน มารอขึ้นรถเมล์อยู่ป้ายรถเมล์รถสองแถว กัด นั่ง เบิ่งพิจารณาอยู่ ก็บ่ได้ทำสมาธิบ่ได้หลับตาอย่างนี้นั่งมึนตาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ พอดีนิมิตเกิดขึ้นเพิบพูดว่า เพิบขึ้นเลยไหม ผู้หญิงผู้นั้น คน ร่างใหญ่ๆคือหมอรถนี่ล่ะ ร่างใหญ่คือหมอรถนี่ล่ะคนงามหมดดอกผมยาวปะบา กับพิจารณาว่าเพิ่นงามแล้วล่ะ ใส่สุดสี สีหยังเขาเรียกสีโอติสีโอสี โอวัลตินนี่ล่ะแบบคือสีเนื้อนี่แหม ใส่กระโปรงพอเลยหัวเข่าจักหน่อยนี่ล่ะ ใส่เพิ่นมาแต่ทำงานน่ะมารอรถสองแถวอยู่ พึบขึ้นบ่มีเสื้อผ้า มีแต่เลือดอาบเต็มอยู่ พึบ คือเป็นจั่งซี้ก็เลยหลับตา หลับตาเมินขึ้นก็เห็นอีกคือเก่า หลับตาอีกเมินขึ้นอีก สามเที่ย ภาพนั้นจะค่อยปนปกติ อ่า ก็ว่ามันก็เป็นจั่งซี้น้อ ตอนนั้นยังบ่ได้ภาวนายังบ่ได้เข้าสู่ศาสนาว่าซั่นไป ครับ มันก็เป็นไปได้ มันเป็นนิสัยนั่นล่ะ เรียกว่าธรรมสองทาง ธรรมสีทางสองทาง ให้พิจารณาแต่บ่ทันได้ เข้า ศาสนาบ่เข้าถึงศาสนาภาวนาบ่ได้เป็น พอมาเข้าสู่ศาสนาแล้ว ก็ภาพนั้นยังบ่หายเด้ ก็เอาภาพนั้นแหละมาพิจารณามันติดตาอยู่ตลอดนะ เอาภาพนั้นมาพิจารณาโอ้นี่คน เออมีหนังหุ้มห่ออยู่เท่านั้น จึงพอดูได้ ถ้าไม่มีหนังก็ อ่าน้ำเลือดน้ำเหลืองเยิ้มไปทั้งกายนั่นแหละ มาพิจารณาเบิ่ง นั่นเรียกว่าธรรมแสดงให้ดู อันนี้แต่ยังปูเป็นฆราวาสอยู่ยังบ่ได้เข้า สู่ศาสนาก็เป็นได้ มันเป็นนิสัย พ่อ มาเข้า สู่ศาสนาแล้วก็จังเข้าใจมาทำสมาธิพิจารณา เออภาพนั่นภาพนิมิตที่เกิดนั่นยังบ่เลี่ยนบ่ล่างหาย ว่าแต่หลับตาตึกไปเห็นหล่นนะนะ พิจารณาอย่างไรพิจารณา อสุภะนั่นล่ะ ก็ภาวนาไงพิจารณาไง เรียกว่าพิจารณากายนั่นล่ะ ก็บ่เสียหายถูกต้องละบ่บ่เสียหาย ถ้า นิมิตเห็น ซากศพหรือว่าเห็นคน อ่า เฒ่าคนแก่คนชราจั่งซี้นะ เรียกว่า ทำสีทางให้พิจารณา เห็นคนแก่ ก็เรียกว่า เราก็จะแก่อย่างนี้แหละต่อไปนั่นนะ เออ เห็นคนตายเราก็จะตายอย่างนี้แหละอ่า มันเป็นผลดีมันจะไป เราก็จะเป็นซากเป็นศพ ลงสู่ธาตุเดิมเหมือนกับเขานั่นแหละ อ่าคือการพิจารณาออกด้านปัญญา ก็สิเห็นชัดเจน นั่นล่ะ ที่ว่า นั่งสมาธิแล้ว เวลาถอนออกมา มันบ่ง่วงบ่เหงาบ่เซ่อบ่ซึมนั่นแหละคือจิตได้พักผ่อน จิตได้พักผ่อนพักผ่อนในความสงบพักผ่อนในสมาธิ จิตสิมีพลังกว่าเราได้นอนเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเด้ เออ แล้วถอนออกจากสมาธิแล้วจิตสิผ่องใสเบิกบานมันปิติอยู่ในความสงบ จิตมีพลัง บ่ง่วงบ่เหงาบ่เซ่อบ่ซึมบ่ต่อไปบ่คือเรานอนเด้ นอนนี่นอนบ่อิ่มบ่เต็มลุกขึ้นมาก็เซ่อเซ่อซึมซึมแม่นบ่ล่ะ เออ ลุกขึ้นมาก็เป็นเซ่อเซ่อซึมซึมเป็นง่วงง่วง บ่ซื่นน่ะ แต่ จิตได้พักผ่อนพักในสมาธินี่ มีพลังมาก แม้สิครึ่งชั่วโมง เรียกว่า ชั่วโมงหนึ่งเรียกว่า สิบนาทียี่สิบนาทีนี่ก็สิมีพลังมาก ขอให้สงบจริงๆถอนออกมาแล้วก็ร่าเริงผ่องใส จิต มีพลัง นะเพิ่นยังให้พักในสมาธิ ดีกว่าสิไปนอนหลับ พักในสมาธิ บางครั้งถึงสองชั่วโมงสามชั่วโมงพัก ว่างบ่มีหยังเลยพักในสมาธิเหมือนกับนอนหลับแต่ก็บ่หลับ รู้อยู่ตลอดผู้รู้รู้อยู่ตลอดอ่า พอ ถอนออกมาแล้วก็โอ้ยผ่องใสร่าเริงมีพลัง ลุกขึ้นมันก็ว่าไม่ได้นั่งเลยนั่นน่ะ ขาบ่จังบ่ซ่า ลุกขึ้น พอออกจากสมาธิแล้วก็ พิจารณาทบทวนแล้วลุกขึ้น ย่างย่อยย่อยย่อยไปมันก็ว่าเราไม่ได้นั่งเลยนั่นน่ะ มันนักเป็น ด้วยอำนาจของธรรม เข้าใจบ่ ให้มีสติมันเป็นด้านแรก มันเป็นด้านแรกนี่แหละ ผ่านด้านนี้ไปแล้วก็สงบสละวัน มันนิมิตขึ้นจังซี่ ก็เป็นผลดีละ แต่อย่าหลง มันจะมีอย่างอื่นขึ้นมาอีก เหตุนี้ผ่านไปอย่างอื่นก็สิมาอีก เพราะมันเป็นนิสัยของเฮา แต่ถ้ามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ชี้แนะกำกับให้บ่เสียบ่เสียหายว่าดอก เรียกว่าไม่หลงอ่า ส่วนมากคนสิหลงตรงนี้ล่ะ หลงสำคัญตนว่าตนภาวนาดี เออนิมิตเห็นนั่นเห็นนี่เห็นเทวบุตรเทวดาเห็นนั่นเห็นนี่ไปก็สำคัญตนไป เสียหายไปเลยว่าเถอะ เข้าใจ
ค่ะ
บวชแล้ว หลวงปู่บ่ได้นั่งสมาธิเด้ตอนนั้นอยู่บ้านตาด ตอนนั้นอยู่บ้านตาด ล่อ ล้างภาชนะของหลวงตาล้างกระโถนล้างนี่แหละ ล่อทำความสะอาด หลวงตาเลิก เทศแล้วเมตตา พวกศรัทธาญาติโยมแล้ว หลวงตา ยัง หลวงตาลุก ไปแล้ววันนี้มี ผู้หญิงสองคนสิเขาก็เข้าไปเอา กระโถนน่ะกระโถนน้ำหมากหลวงตาน่ะ สองคนเข้าไปนำกันเป็นคู่กันเข้าไป หลวงปู่ก็ยืนอยู่ห้องไม้ข้างศาลาน่ะ แป๊บเดียวโครงกระดูก มีแต่โครงกระดูกขาวจันพันอยู่ ก้มลงทั้งสองคนนั่นล่ะ บ่มีเนื้อบ่มีหนังบ่มีผ้ามีแพร แต่ก็บ่โดนแป๊บเดียวแล้วก็กลับขึ้นมาคือเก่า เป็นนั่น นุ่งผ้านุ่งแพรคือเก่า แป๊บเดียว ยืน หลวงปู่ยืนเพ่งอยู่แต่ว่าผู้หญิงสองคนเข้าไป ล่อจะต้องไปล่อกระโถนน้ำหมากหลวงตานะ พอหลวงตาลุกไปแล้วเขาก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก็ก้มลงเสียหยิบเอากระโถนนั่น ตอนนั้นล่ะพึบไปเลย บ่มีผ้ามีแพรบ่มีเนื้อมีหนังมีแต่กระดูก แล้วก็กลับขึ้นปกติแป๊บเดียว แต่ท่านก็เป็น ก็ยังติดตาอยู่ตลอดครับนิมิตขึ้นเกิดขึ้นอย่างสั้น มันติดติดตาอยู่ตลอดมาพิจารณา นั่นล่ะ เป็นกรรมฐาน ก็ดีเป็นผลดีถ้าบ่หลง มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์สี่และสี่ทางให้ แต่เป็นฆราวาสหลวงปู่กับนิมิตโอ้ยสารพัด สารพัด ดีแต่ว่า ไป พ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก่อนบ่หลงวันต่อไป นะจิตมันออก จิตมันออก เฮาบ่ฮู้ พอนั่งสมาธิไปจิตสงบ จิตสงบบ่ทันถึงขั้นอัปปมาณา ระหว่าง คณิกะอุปจาระนี่ล่ะ มันนิมิตเกิดขึ้นก่อน ไปแล้วบัด เตลิดเปิดเปิงลองลองลองไปตามนิมิต ม่วนกุ๊บเสร็จแล้วนั่งเท่าใดชั่วโมงก็ได้ ว่ามันเพลินเด้ เห็นแม่น้ำลำธารน้ำตกน้ำหยังโอ้ยไปสารพัด ต้นไม้ภูเขาสวยงาม นั่งแน่งอยู่นั่น หลายชั่วโมงก็นิ่งอยู่นั่นแต่ แต่มัน บ่ถึงวิธีว่าจะไป อ่าแล้วจิตมันออกข้างนอก ก็ม่วนกุ๊บนั่นล่ะ มันเป็นนิสัยของไผของมัน โอ้ตอนนั้นยังบ่ได้เข้า สู่ศาสนา นั่งเห็นคุณแม่เพิ่น พานั่งก็นั่งนำเพิ่นนั่งก็เป็นนี่ล่ะ ถึงขั้นอัปปมานาเด้หลวงปู่ ถึงขั้นอัปปมานาสมาธิ ว่างคือจั่งนั้น หมออย่างว่าล่ะ ว่างถึง กายหายหมด ลมหายใจหายดับหมด บ่มีร่างกาย ลมหายใจบ่มี ก็สงสัยคือหมอแองว่าน่ะ เออมันคือเป็นจั่งซี้วะเฮา คือบ่เคยพ้อเคยเห็นจั่งซี้คือเป็นจั่งซี้น้อ สงสัยก็เลยกระดิกมือเบิ่งนะ ก็เลยกระดิกมือเบิ่งพอกระดิกมือหนักทึ่งเลยไหม ถอน สมาธิถอนหนักทึ่งโอ้ มันก็เป็นจั่งซี้น้อก็บ่รู้จักล่ะ เพราะว่าบ่ได้เข้าวัดบ่ทันได้ศึกษาเรื่อง อ่าด้าน จิตตภาวนาเรื่องสมาธิ ก็สงสัย มันคือเป็นจั่งซี้มันเป็นหยังน้อ อ่าคือด้านแรก ลงถึงขั้นว่างหมด ลมหายใจบ่มีก็สิสงสัยนี่ ร่างกายบ่มีพุทโธพุทโธอยู่พุทโธจักว่าหายไปไส พุทโธหายพึบ ลมหายใจหายพึบ ว่างไปหมดบัดนี้ บ่มีหยังจักอย่างเออมันเป็นจั่งใดคือเป็นสิตายบ่ สงสัยก็เลยกระดิกมือเบิ่ง เนี่ยมันยังคิดได้อยู่นะ ก็เลยกระดิกมือเบิ่งยามบอกนักตึงเอา ถ้ามันฮู้วิธีก็ไว้ อยู่ได้หลายชั่วโมงเลยล่ะ อ่า เปลี่ยนเวลาใหม่แล้วเด้เทศ หนึ่งโมงเช้าโอ้ย หนึ่งทุ่ม ทำวัด เปลี่ยนจาก เวลาเก่า ย่นลงมาเป็น หนึ่งทุ่มทุกมื้อ หนึ่งทุ่มทำวัด ทำวัดแล้วบ่มีหยัง กาดเลิกลากันนั่นล่ะ
สา ขอโอกาสหลวงปู่ เมตตา ธรรม